เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ซึ่งนะคะนอกเหนือจากนะคะรอบประชาสัมพันธ์สำหรับวันนี้แล้ว เราจัดแสดงกันจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะคะสำหรับในส่วนของทางงานมินิมอเตอร์โชว์นะคะสำหรับในส่วนของทางงานมินิมอเตอร์โชว์ของเราค่ะนะคะจัดโดยศูนย์การค้า Imperial สำโรงร่วมกับบริษัทนะคะสเมิร์ฟกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด และก็รถยนต์ชื่อดังนะคะรถมอเตอร์ไซค์ชื่อดังอีกหลายหลากหลายค่าย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถยนต์นะคะนิสสันสาขาบางจากค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสมุทรปราการ รวมไปถึงนะคะรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าหจกศรีไทยยนต์มอเตอร์ไบค์และในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นะคะจากค่ายจีน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของริวก้าสตาเลียน GPX นะคะคุณสามารถที่จะเข้าไปเลือกชม และรับในส่วนของแคมเปญสุดพิเศษกันได้ และก็บริเวณด้านหลังนะคะเดินถัดไปอีกนิดหนึ่ง ก็จะเจอในส่วนของรถยนต์นะคะ Honda จากเทพารักษ์ค่ะ Honda เนี่ยในส่วนของ Ford นะคะสาขาเทพารักษ์อีกด้วยนะไม่ว่านะคะคุณจะเลือกรับไปในส่วนของนะคะรถรุ่นไหนแบบไหนวันนี้ตอบโจทย์นะคะให้กับทุกท่าน และก็ที่สำคัญนะคะแคมเปญสุดพิเศษเขารออยู่ จองรถภายในวันนี้ รับส่วนลดพิเศษนะคะมากกว่าวันอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ดิฉัน MC นิสานะคะก็หมด ในส่วนของรอบประชาสัมพันธ์นะคะในสำหรับวันนี้แล้ว โอกาสหน้านะคะเจอกันใหม่ค่ะ ในสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณและสวัสดี